ใช่คนมุสลิมอะค่ะเขาพยายามที่จะเข้ามาหลอกหนูว่า เปรมเนี่ย เป็นชาวพุทธแต่จริงๆแล้วเนี่ย หนูรู้ว่าแขกประธานเนี่ยเขาจะรู้กันหมดเลยว่าเปรมเนี่ยเป็นอิสลาม ย่าหนูเขายังพูดกับหนูเลยว่า ถ้าหากในหลวงเนี่ย ไม่สนคือแบบไม่อยากนับถือศาสนาอิสลามจริงอ่ะเขาคงไม่เลือกองคมนตรีที่นับถือศาสนาอิสลามหรอก ย่าหนูเขาก็เข้าใจผิดว่าในหลวงเนี่ยอยากนับถือศาสนาอิสลาม ย่าหนูยังบอกว่า ถ้าในหลวงร.9ไม่ติดที่ว่าเป็นกษัตริย์เขาคงรับป่านนี้เขารับอิสลามไปแล้วอันนี้คือสิ่งที่ย่าหนูบอกกับหนูเองแต่ทีเนี้ย พอหลังจากที่หนูมานับถือศาสนาพุทธแล้วหนูเริ่มดูคลิปเก่าๆเกี่ยวกับ พระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่9อะค่ะ ที่พูดถึงพระพุทธศาสนาที่ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาหนูก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าท่านน่ะไม่ได้คิดที่จะเข้ามานับถือศาสนาอิสลามเลยเพียงแต่ว่ามุสลิม คือเขาคิดกันไปเองว่าในหลวงเนี่ยจะเอาอิสลาม ก็อย่างที่บอกคือแม่หนูเขาก็บอกว่าหนูโดนอปปสหลอกนะ แต่จริงๆแล้วอ่ะ แม่หนูเขาก็เคยสอนหนูว่าให้หนูอ่ะ กลืนคนไทย ตอนเด็กๆเนี่ยเขาก็บอกว่าจำไว้นะลียาจำไว้นะลียาเราจำนวนน้อยกว่าเราต้องไม่ยอมให้เขามากลืนเราแต่เราเนี่ยแหละจะต้องกลืนพวกเขาเขายังสอนหนูมาแบบนี้ แล้วอปปสจะไม่พูดถูกได้อย่างไรก็ในเมื่อคำสอนของแม่ แล้วก็อปปสเนี่ยมันตรงกันแล้วหนูจะถูกอปปสหลอกได้ยังไง พอจะนึกออกไหมคะ?